สวัสดีครับ วันนี้หมอมีคำแนะนำเกี่ยวกับการ ใช้ยารักษาสิวนะครับมาฝากกันนะครับ เพราะนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ เจอบ่อยมากนะครับ แล้วก็จะมีข้อผิดพลาด เหมือนกับบางคนเนี่ยยังใช้ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้นี่หมอต้องแนะนำก่อนว่า สำหรับคนที่เป็นเยอะนะครับ หรือว่ารักษาลองเองแล้วเนี่ย ยังไม่หายเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะครับผม ยารักษาสิวหลักๆเลยนะครับผมจะมีกลุ่ม หนึ่งคือ เป็นกลุ่ม benzoyl peroxide นะครับหรือว่า Benzac นะครับ อันที่สองจะเป็นกลุ่ม วิตามินกรดวิตามิน A นะครับ ก็จะมีพวก Differin ก็คือ Adapalene แล้วก็ กลุ่มเตรติโนอินนะครับ ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อนะครับผม แล้วก็ยาปฏิชีวนะ ชนิดทา ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันดีก็คือตัวคลินด้า เอ็มเนี่ยนะครับ หรือว่ามันมีหลายจริงๆมีหลายยี่ห้อนะครับผม ส่วน อันที่จริงๆก็ใช้มานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คือเป็นตัวที่เป็นตัวที่รวมกันระหว่าง ตัว Adapalene ร่วมกับตัว benzoyl peroxide นะครับ คือตัว เนี่ยนะครับ Epiduo นะครับผม ซึ่งจะประกอบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Adapalene บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ benzoyl peroxide นะครับอ่า การรักษาเบื้องต้นนะครับ การตัวที่ต้องใช้เลยนะครับ คือกลุ่มของ benzoyl peroxide กับกลุ่มของกรดวิตามิน A มันต่างกันยังไงอ่า benzoyl peroxide เนี่ยนะครับจะออกฤทธิ์โดยการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย โดยไม่ใช่ยาโดยไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ ดังนั้นจะไม่ทำให้เกิดเชื้อดื้อยานะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ย ถ้าเกิด คนที่ใช้แล้วจะมีปัญหาคือใช้แล้วหน้าแสบแห้งแดงนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมีเทคนิคการใช้นิดนึงนะครับ โดย ใช้แรกๆเนี่ยต้องค่อยๆเพิ่ม อาจจะใช้ความเข้มข้น concentration แค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับตื่นเช้ามาเอาน้ำเปล่า ล้างหน้าให้หน้าเปียกๆ แล้วก็ทานี่บางๆนะครับให้ผิวปรับสภาพก่อนนะครับ ทิ้งไว้ห้านาที แล้วค่อยๆเพิ่ม สองสาม วันไม่รู้สึกอะไรอ่าเจ็ดสิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับ พอเพิ่มค่อยๆเพิ่มให้ผิวปรับสภาพก่อน ถ้าสมมุติเราไปทาทิ้งไว้ทั้งวันครั้งแรกสุดเนี่ยรับรองเกิดผิวหนังอักเสบหน้าแดงและแห้งลอกตามมาแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยาที่ต้องใช้ ดังนั้นเนี่ยหมอจะแนะนำให้ใช้ก่อนล้างหน้าตื่นเช้ามา น้ำเปียกๆนะครับให้หน้าเปียกๆนิดนึงจะได้ทายาได้บางๆได้นะครับผม ตัวนี้จะมีสองตัวนี้นะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่คุ้นเคยกันนะครับจะเป็น water base จะไม่เหมือนกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ base อันนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยแสบนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีสอง สอง สองสกูคือแบบว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ แนะนำว่าให้ใช้ก่อนล้างหน้า เช่นทาไว้ สามสิบ นาทีก่อนล้างตั้งแต่ ห้าจนถึง สามสิบ อันที่สองคือ leave on ไว้เลยคือหลังล้างพอผิวเราแข็งแรงแล้วนะครับ ทา ต่อเนื่อง ทาทิ้งไว้ตอนเช้าได้เลยนะครับอันตัวนี้ก็ก็ จะมีสองแนวทางนะครับผมส่วนมาก หมอจะชอบให้ทาพอผิวแข็งแรงแล้วให้ทาทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมอันนี้ ต้องใช้นะครับแต่ว่าเริ่มเบาๆ benzoyl peroxide นะครับ ใช้เป็นตัวที่ต้องใช้แต่ต้องมีเทคนิคการใช้คือใช้ บางๆก่อนแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆแล้วค่อยเพิ่มเวลานะครับผม ตัวที่สองซึ่งเป็นยาหลักในการดูแลรักษาสิวเหมือนกันนะครับผมก็คือตัว ดิฟเฟอรินนะครับผมหรือว่า ชื่อตัวยาก็คือ Adapalene นะครับนี่จะเป็นกลุ่มวิตามิน A นะครับผมซึ่งกลุ่มวิตามิน A เนี่ย มีประสิทธิภาพมากในการดูแลรักษาสิวโดยเฉพาะสิวอุดตันต่างๆแล้วออกฤทธิ์นะตั้งแต่ลดการอุดตันของ hyperkeratinization ที่การผลัดเซลล์ผิวดีขึ้นนั่นนะครับผมแล้วก็ลดความมันอะไรต่างๆได้ด้วยรูขุมขนดีขึ้นด้วยนะครับลดรอยดำจากสิวได้ด้วยนะครับตัวนี้อาจะของถ้าถ้าเป็นของ Adapalene นะครับจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอีกอันนึงซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มกลุ่มใหม่จริงๆมีกลุ่มใหม่กว่านี้อีกอันนึงนะครับผมอันนี้จะเป็นกลุ่มที่ เก่า เป็นมานานมากแล้วนะครับก็คือกลุ่ม เตรติโนอินนะครับผม จะมีหลายยี่ห้อนะครับผมแต่เรติน A ที่เราคุ้นเคยเนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น มีความเข้มข้นตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า จนถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แนะนำให้ทาก่อนนอนนะครับผมจะเป็นดิฟเฟอรินเลือกใช้ได้ครับที่ต่างที่ต่างกันเนี่ย ความอันนี้จะระคายเคืองน้อยกว่า นะครับน้อยกว่าตัวนี้นะครับการใช้ ทาก่อนนอนนะครับที่สำคัญคือเทคนิคการใช้ก็คือว่าต้องมี ถ้าเกิดสมมติทาทุกวันอาทิตย์แรกเนี่ยจะกลับมาหาหมอแน่นอนว่าเป็นผิวหนังอักเสบนะครับหน้าแห้งแดงลอกเป็นขุยแสบอะไรเนี้ยนะครับ มันจะมีฤทธิ์ระคายเคืองได้นะครับดังนั้นในช่วงแรกเนี่ยหมอแนะนำว่าอาจจะใช้ก่อนนอนคืนเว้นคืนก่อนนะครับไม่ต้องทุกคืนหรือว่าถ้าผิวเราเป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยอาจจะใช้เป็นคืนเว้นสองคืนก็ได้หรือว่าทามอยเจอไรเซอร์บำรุงไปก่อนแล้วค่อยทาตัว ดิฟเฟอรินหรือว่ากลุ่มเตติโนอินเนี่ยตามนะครับจะก็จะช่วยลดอาการได้ อพอสมมติผิวช่วงแรกอาจจะทาวันเว้นวันวันเว้นสองพอค่อยๆดีขึ้นก็วันเว้นวันแล้วก็อ่าพอพอผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทาทุกวันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ พอสิวหายเกลี้ยงละ ในช่วงวัยรุ่นนะครับผม จะมีฮอร์โมนอยู่ฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันมันผลิตไขมันมากขึ้น seborrhea นะครับทำให้มีสิวอุดตันสิวอักเสบได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยหมอจะ แนะนำว่าพอสิวหายแล้วยังไงก็ตามเนี่ยนะครับเนื่องจากเรายังมีฮอร์โมนเนาะก็จะแนะนำให้ทายาพวกเนี้ยสองตัวเนี้ยตอนเช้าอ่าตอนนี้ก่อนนอนนะครับทาต่อเนื่องสักระยะหนึ่งเพื่ออ่าปรับให้ผิวเนี่ยปรับสภาพได้นะครับและป้องกันการเกิดสิวใหม่ด้วยเพราะในผิวของเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า microcomedone ซึ่งก็คือสิวอุดตัน comedone ที่ยังไม่ไม่ได้เห็นออกมาด้วยตาเปล่านะครับสองสองตัวนี้จะช่วยในแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับผม อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพดีเหมือนกันนะครับคือกลุ่ม Epiduo นะครับซึ่งเป็นตัวที่รวมระหว่าง Adapalene กับ benzoyl peroxide จะเป็นตัวที่ Epiduo นะครับจะเป็นตัวที่ รวมกันระหว่าง Adapalene กับ benzoyl peroxide ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Adapalene สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ benzoyl peroxide เจลนะครับการใช้ใช้ทาก่อนนอนนะครับผม เทคนิคการใช้เหมือนกับกลุ่มดิฟเฟอรินเลยนะครับผมอาจจะทาแต่ตอนนี้อาจจะมีความระคายเคืองลอกได้ค่อนข้างเยอะถ้าใช้ครั้งแรกนะครับหมอแนะนำเหมือนเดิมทาวันเว้นวันก่อนถ้ายังรู้สึกระคายแห้งลอกอาจจะทามอยเจอไรเซอร์นะครับบำรุงด้วยนะครับแล้วก็สองอาจจะ เป็นวันเว้นสองหรือว่าทามอยเจอไรเซอร์ก่อนแล้วค่อยทาตัวนี้ตามนะครับอันนี้ก็จะ ช่วยได้ทั้งฆ่าเชื้อแบคฆ่าเชื้อ C. acne นะครับผมแล้วก็ช่วยลดการอุดตันอะไรต่างๆลดรอยแดงรอยดำได้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยาที่กลุ่มหลักนะครับอีกอันนึงอ่าที่จะมีการใช้กันเยอะมากนะครับผมคือยาปฏิชีวนะเฉพาะที่นะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยคลินดาไมซินนะครับอันนี้คนหลายๆคนคงคุ้นเคยเพราะขายดีมากนะครับ ตัวนี้จะฆ่าออกฤทธิ์โดยการฆ่าแบคทีเรียโดยตรงเลยดังนั้นเนี่ยเมื่อใช้ต่อเนื่องกันเกินแปดสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการดื้อยาแล้วนะครับ ตัวอีริโทรไมซินเนี่ยจะเป็นตัวที่ก่อนหน้านี้มีการใช้เยอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดื้อไปเกือบหมดละตัวคลินดาไมซินเนี่ยถ้าใช้ตัวเดียวนะครับไม่แนะนำไม่ใช้ตัวเดียวนะครับ ต่อเนื่องนะครับจะทำให้เกิด การ ดื้อยาได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยที่หมอเจอเนี่ยก็คือบอกว่าใช้ใช้ตัวเนี้ยทาเนี่ยทั่วหน้าเลยก็ตามอะไรก็ตามตัวเดียวเนี่ยเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ ดูแล attack กลไกการเกิดสิวครบทุกอันนะครับนะแล้วมันจะเกิดเชื้อดื้อยาใช้ไปสักระยะก็สิวก็ไม่หายนะครับดังนั้น หมอแนะนำตัวนี้เนี่ยให้แต้มบริเวณที่เป็นสิวอักเสบนะครับ สิวหัวหนองต่างๆแต่ที่สำคัญคือต้องใช้ควบคู่กับกลุ่ม benzoyl peroxide นะครับผมแล้วก็กลุ่ม วิตามิน A ร่วมด้วยนะครับ จะได้ ประสิทธิภาพดีที่สุด ห้ามใช้ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม บ่อยๆนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ใช้แต่ยาปฏิชีวนะชนิดทาตัวนี้นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับผมเหมือนที่หมอบอกไปแล้ว ใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็เกิดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาแล้วนะครับผมคราวนี้ก็ไม่ตอบสนองแล้วนะครับ ดังนั้นต้องใช้ควบคู่กับ เบนซิลเปอร์ออกไซด์ร่วมกับกลุ่มวิตามิน A นะครับ ข้อที่สองคืออ ใช้